มาฉายคอมพิวเตอร์ จากไอ้นี่นะคอมพิวเตอร์ โรงพยาบาลพญาไทอะค่ะ เขาหมอนเขาบอกว่าหมอนรองกระดูกทับเส้น ตัดสินใจว่าผ่าค่ะมันปวดมากเพราะว่ากระดูกดิกไม่ได้เลยค่ะ เพราะว่าจะติดตัวนี่ไม่ได้เลยเพราะว่าตะแคงตัวช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ค่ะ เพราะว่าจะใส่เป็นเพิร์สไว้ตลอดเพราะว่าระบบขับถ่ายมันไม่รู้สึกตัดสินใจผ่า พอผ่าเสร็จอยู่ที่โรงพยาบาลพญาไทนะคะผ่าได้ประมาณนอนโรงพยาบาลจะจะเป็นเดือนแล้วค่ะก็อาการก็ไม่ค่อยจะดีขึ้นก็ ก็ออกโรงพยาบาลมาก็พักฟื้นมาก็มันจะปวดอยู่ตลอดค่ะผ่ามาแล้วนะคะมันจะปวดอยู่ตลอดแล้วมันก็จะชาอยู่ตลอดเลย ทีนี้มาก็รักก็ไปได้รักก็กินยาที่โรงพยาบาลที่หมอนัดอยู่ตลอดเอาไปกินที่โรงพยาบาลเขาบอกว่าในคุณหมอนี่ในพยาตัวนี้ค่ะเพราะว่ามันเป็นธัญพืชอ๋อธัญพืชตัวนี้เมื่อก่อนเขาขายอยู่นี่พญาไทนี่เอง เดี๋ยวนี้นะเดี๋ยวนี้ที่เขาเนี่ยโรงบริษัทเขาอยู่ตรงเนี้ยเขาว่าอย่างนี้ ก็ต่อจากนั้นมาก็กินมาเรื่อยๆเลย ก็แข็งแรงดีขึ้นทุกวันทุกวันก็พอแข็งแรงดีขึ้นก็แนะนำให้ลูกลูกหลานสาวกินเขาเป็นไอ้ภูมิแพ้ค่ะเดี๋ยวนี้เขาหายดีแล้วค่ะเดี๋ยวนี้เขาก็ไม่ได้ล้างเลย เขาไม่ได้ล้างจมูกเลยเพราะว่าเขากินตัวนี้ของเขาอยู่ตลอดเพราะว่าของเขาอาการของเขาดีขึ้นนอนปกติ เมื่อก่อนนอนได้แบบคนหายใจไม่ออกนะคะมันจะนอนดิ้นไปพลิกไปพลิกมามันหายใจไม่ออกมันจะ เหมือนมันจะอุดตันนะคะ จากนั้นมาก็ เดี๋ยวนี้มาเขาก็ไม่ได้ทำอะไรเขาจะกินของเขาต่อเนื่องตลอดเลย เดี๋ยวนี้ไม่ได้ซื้อเป็นเป็นนั่นนะคะเดี๋ยวนี้ซื้อเป็นลังค่ะ
เนื่องจากเป็นโรคเกี่ยวกับโรคหลอดเลือดหัวใจตีบ กล้ามเนื้อหัวใจตาย ต้องทำบอลลูนถึงสามเส้นหมดค่าใช้จ่ายไปเกือบล้านบาท ซึ่งหลังจากทำบอลลูนเสร็จแล้วมานอนอยู่ที่บ้านก็ไม่มีอะไรดีขึ้น จากนั้นก็มีคนแนะนำให้รับประทานธัญพืชสกัดวันแรกที่มาลองดู เขาชงให้ทานประมาณห้าแก้ว กลับไปจากที่ไม่เคยนอนได้นอนหลับเลยก็รู้สึกนอนหลับสบายก็เลยมีความคิดว่ารุ่งขึ้นน่าจะมาทดลองต่ออีกหน่อย ก็เลยมาทดลองอีกประมาณ สิบวัน หลังจากนั้นก็สามารถทำให้ร่างกายฟื้นฟูได้เป็นปกติจากที่ลุกไม่ได้หน้ามืดตลอดเวลา ทำให้กลับมาคืนเหมือนสภาพเหมือนเดิมซึ่ง ร่างกายตอนนี้เหมือนกับว่า หลังจากที่ได้ทานมาแล้วนี่ประมาณ ปีเศษเนี่ยทำให้เห็นว่า ผมไม่ไม่จำเป็นต้องทานยาของหมอที่แพทย์แผนปัจจุบันเลย สามารถทานธัญพืชอย่างเดียวได้เลย ซึ่งตามหลักแล้วหมอแผนปัจจุบันบอกว่า ต้องทานยาตลอดชีวิต ซึ่งเวลาเราทานยาตลอดชีวิตเนี่ยผลข้างเคียงมันเกิดขึ้นกับตัวเราซึ่งบางคนก็เคยได้พบแล้วอย่างเช่นตัวบวม น้ำท่วมปอดซึ่งมันมาจากสาเหตุซึ่งบางคนไม่รู้ว่ามันมาเพราะอะไรก็อ้างว่าเราเป็นโรคแต่จริงๆแล้วไม่ใช่ มันเกี่ยวกับเรื่องเราทานยาเกินขนาดจากซึ่งทุกวันนี้ผมสามารถอยู่ได้อย่างสบาย ทำให้สามารถไปไหนมาไหนได้เหมือนคนปกติโดยที่ไม่ต้องพึ่งยาแพทย์แผนปัจจุบันเลย
ระยะสุดท้ายเนี่ย ก่อนที่จะเกษียณ สองปีเนี่ยรู้จักสักอายุสักห้าสิบแปดเลยเนี่ย ก็ไปเจอไอ้โรค หัวใจโต นะหัวใจโต ก็ ก็ไม่ได้ เฉลียวใจอะไรหรอกว่าเอ๊ะมันโตหัวใจโตเนี่ยเราเข้าใจเองนะว่าเอ๊ะหัวใจโตเนี่ยมันเกิดจากที่เราทำงานหนักหรือเปล่าเพราะว่าผมทำงานอยู่ในแผนกซ่อมของบริษัทปูนซีเมนต์ไทยเนี่ย แต่ในบางครั้งเนี่ยถ้าสุขภาพเรา อ่อนแอลง ที่เกิดจาก อายุมากขึ้น หรือเรารับประทานอาหารที่ไม่ได้ ตามสัดส่วนที่ทางการแพทย์เขากำหนดนะ ไอ้ตรงนั้นมันก็จะทำให้สุขภาพร่างกายอาจจะมีปัญหาได้เหมือนกัน แต่ก็ยังปรากฏว่ามี ปัญหาอยู่บ้างเล็กน้อยเกี่ยวกับเรื่องผลของเลือด จะมี คอเลสเตอรอลมีกลีเซอไรด์มีไขมันอะไรเนี่ยตรงนี้อาจจะมีบางตัวที่มันเกินหรือบางทีมันแกว่ง ก็มา ลอง รับประทานไอ้ ผลิตภัณฑ์เนี่ย ในวันนี้ก็เอาเอา หลักฐานมาด้วยนะเอาชีทมาด้วยนะอย่างที่ คุณหมอทำสลิปมาให้เนี่ย อันนี้ก็เป็นเดือน วันที่วันที่ยี่สิบสองธันวาคมสี่เก้านะ ก็เก้ารายการนี้ก็อยู่ใน พิกัดของหมอ ทางนั้นนะครับเท่าที่เราดูรู้บ้างเนี่ยก็คือเรื่องของกลูโคสเรื่องของไอ้กลีเซอไรด์ ไตรกลีเซอไรด์อะไรเนี่ยเราก็มาดู ที่ที่สลิปที่หมอให้มาเนี่ยก็อยู่ในพิกัดหมดทุกรายการ ก็ยังไม่เชื่อหรอกว่าเอ๊ะเราทานผลิตภัณฑ์ของบริษัทนี้แล้วเนี่ยมันจะทำให้เราดีขึ้น นะ อย่างที่ปรากฏอยู่ในเอกสารนี่ ก็เลยลองลองลองทานดู เรื่อยเรื่อยมานะ ก็ปฏิบัติต่อเนื่องมาจนถึงทุกวันเนี่ยวันที่แปดมิถุนาเนี่ย สองห้าห้าศูนย์เนี่ยคุณหมอก็นัดไปเจาะเลือดอีกครั้งหนึ่ง แกก็ยังชมว่าโอ้โหคุณลุงนี่สุขภาพแข็งแรงมากเลือดคุณลุงนี่ไม่มีผิดปกติเลย นะลุงเนี่ย ผมไม่ได้บอกคุณหมอหรอกผมทานอย่างนี้ไม่ได้บอกนะ ก็ จริงๆแล้วก็ทางเจ้าหน้าที่เนี่ยเคยอธิบายฟังไอ้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ เมื่อทานเข้าไปแล้วเนี่ยมันคล้ายๆไปปรับสภาพในร่างกายอะไรที่มันมันเกินบ้างขาดบ้างเนี่ยมันก็จะปรับความสมดุลในร่างกาย ก็คงจะเป็น ส่วนจริงทีเดียวนะเรื่องสองครั้งแล้วเมื่อผลมันออกมาอย่างนี้แล้วก็คิดว่าคง คง เป็นไปตามที่ทางบริษัทโฆษณา